สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็เจอกับอ้ำอีกแล้วในช่อง AMARI A ค่ะ วันนี้นะคะอ้ำจะพาทุกคนมาดูวิธีการหาเงินออนไลน์ง่ายๆ เพียงแค่โพสต์ก็ได้ตังค่ะ ใช่ค่ะทุกคนเพียงแค่โพสต์แล้วเรามียอดวิวนะคะ ก็สามารถเอายอดวิวไปแลกเงินได้ค่ะ ซึ่งงานที่อ้ำจะพาทุกคนมาดูในวันนี้นะคะ ถูกกฎหมายแน่นอนไม่ต้องกังวลนะคะ สามารถทำได้ทุกเพศ แต่ว่าไม่ใช่ทุกช่วงวัยนะคะทำได้ตั้งแต่อายุ 18 ปีขึ้นไปค่ะ ใครที่อยากฟังแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และเราไปฟังกันเลยค่ะ และสำหรับวิธีการหารายได้ในวันนี้นะคะ แอปพลิเคชันที่ทุกคนจะต้องมีก็คือ นี่เลยค่ะ Twitter นะคะ หรือว่าเขาเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วเป็น X นะคะ แต่ว่าอ้ำขอเรียกว่า Twitter แล้วกันนะคะ หลายคนก็อาจจะยังไม่รู้นะคะ ว่าการที่เราไปโพสต์อะไรก็ตามอยู่ใน Twitter เราสามารถเอายอดวิวไปแลกเป็นเงินได้ค่ะ เดี๋ยวอ้ำจะยกตัวอย่างให้ทุกคนเห็นภาพง่ายๆนะคะ อย่างเช่นอ้ำทำช่องขึ้นมาช่องหนึ่งนะคะ ที่เป็นการเล่าเรื่องผีเนาะ แล้วอ้ำก็เขียนทวิตลงไปเกี่ยวกับการแบบเจอผีหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ แล้วมีคนดูโพสต์ของอ้ำเยอะมากๆนะคะ อ้ำก็จะได้เงินค่ะ หรือว่าการที่เราแบบรีวิวสินค้าแล้วเราโพสต์รีวิวแล้วมีคนมาดูหรือว่ามียอดวิวในโพสต์นั้นเยอะอ้ำก็จะได้เงินค่ะ คือไม่ว่าเราจะโพสต์อะไรก็ตามถ้ามียอดวิวเราก็ได้เงินแล้วค่ะ แต่ทุกคนต้องฟังให้จบนะคะ เพราะว่า Twitter นะคะเขามีเงื่อนไขหรือว่าข้อกำหนดมาดังนี้ค่ะ เดี๋ยวอ้ำจะขออนุญาตอ่านให้ฟังนะคะ คือเราจะต้องเป็นสมาชิก X Premium หรือว่า Twitter Blue ก่อนนะคะ ก็คือเราจะต้องมีเครื่องหมาย Verify นะคะ หรือว่าเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าหลังชื่อ Account ของเรานะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะก็จะต้องเป็นบัญชีที่ได้รับการยืนยันตัวตนแล้วนะคะ แล้วก็จะต้องมียอด impression อย่างน้อย 5 ล้านครั้งใน 3 เดือนที่ผ่านมา หรือว่าคือ Account ของเรามันจะต้องผ่านการ Active ตลอดเวลา จะต้องมียอดวิวมาแล้ว3 เดือนประมาณ 5 ล้านครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราจะต้องเล่นไปก่อนสักระดับหนึ่งหรือว่าเล่นไปก่อนช่วงหนึ่งค่ะ ต่อมานะคะเราจะต้องมียอดผู้ติดตามอย่างน้อย 500 ผู้ติดตามนะคะทุกคน และต่อมาก็คือจะต้องมีบัญชีอันนี้นะคะ เดี๋ยวอำจะขึ้นภาพไปดู ซึ่ง Twitter นะคะเขาจะจ่ายเงินผ่านช่องทางนี้นะคะ ทุกคนจะต้องโหลดเก็บไว้ค่ะ ต่อมานะคะอ้ำจะมาโชว์ตัวอย่างผู้ใช้งานนะคะ ที่เขาได้รับรายได้จาก Twitter แล้วนะคะ ก็จะเป็นสาวท่านนี้นะคะ เขาออกมาเปิดเผยนะคะ ว่าเขาได้เงิน 7,153 ดอลลาร์ เดี๋ยวอ้ำจะเขียนเป็นเงินไทยให้นะคะ ว่ามีค่าเท่าไหร่นะคะ ซึ่งโพสที่เขาได้เงิน 7,153 ดอลลาร์นี้นะคะ เขาทำยอด impression ได้ 840 ล้านครั้งนะคะ ซึ่งก็ทุกคนก็ลองคำนวณกันดูนะคะว่า 1 ยอดวิวเนี่ยมันได้ประมาณกี่ดอลลาร์ พอทุกคนทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าแค่เราโพสต์อะไรก็ไม่รู้แล้วเราได้ยอดวิวเราก็ได้เงินด้วยทุกคนก็อย่ารอช้ากันนะคะ รีบหยิบมือถือขึ้นมาไวๆแล้วก็มาหาอะไรโพสต์ลง Twitter นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์เรื่องตลกเรื่องผีหรือว่าเรื่องเล่าหรือว่าอะไรต่างๆ ที่คิดว่าจะมีคนเข้ามาดูนะคะ ก็ลองโพสต์ดูนะคะเผื่อที่จะได้ตังค์กันค่ะ แต่ถ้าใครนะคะที่ยังไม่ผ่านเงื่อนไขที่เขาบอกว่าจะต้องมียอด impression อย่างน้อย 5 ล้านครั้งใน 3 เดือนที่ผ่านมานะคะ หรือว่ายังไม่มีผู้ติดตามถึง 500 คนนะคะ อ้ำก็มีไอเดียดีๆมาแนะนำค่ะ และไอเดียที่อ้ำจะมาแชร์ทุกคนนะคะ ก่อนอื่นอ้ำจะต้องพาทุกคนมารู้จักนี่ก่อนค่ะ แพลตฟอร์ม Fast Bus นั่นเองค่ะ ซึ่งแพลตฟอร์มนี้นะคะ เป็นแพลตฟอร์มที่สามารถเพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มยอด impression นะคะ เพิ่มยอดคอมเมนต์ ยอดกดไลค์ ยอดวิว ยอดต่างๆ ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube Twitter หรืออะไรต่างๆนะคะ ก็สามารถเพิ่มได้หมดเลยค่ะทุกคน และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็ปลอดภัยนะคะ ไม่ต้องใช้ password เรานะคะ และผู้ติดตามก็มีตัวตนด้วยค่ะ ก่อนอื่นอ้ำจะพาทุกคนมาดูหน้าเว็บคร่าวๆก่อนนะคะ พออ้ำเลื่อนลงมานะคะ อ้ำก็จะเห็นโปรโมชั่นของ Instagram นะคะ ซึ่งราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 38 บาทถูกมากเลยค่ะ ก็จะมี Instagram มี TikTok มี Facebook มี Twitter มี Shopee มี YouTube คือมีเยอะมากๆ มีหลายแพลตฟอร์มให้เราได้เลือกใช้นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ วิธีการทำงานคือง่ายมากๆ เราสามารถซื้อผู้ติดตามหรือว่าซื้อแพ็กเกจต่างๆ ผ่านเว็บไซต์ได้เลย ถ้าติดปัญหาอะไรก็สามารถทักเข้าไปถามได้ใน LINE แอดนะคะ เดี๋ยวอ้ำจะขึ้น LINE แอดไว้ให้นะคะและเขาก็จะมีเปรียบเทียบบริการด้วยนะคะว่าFast Bus เนี่ยดีกว่าบริการทั่วไปยังไง คืออ้ำบอกเลยว่าอ้ำอึ้งมากที่เขาบอกว่าเขารับประกันการคืนเงิน 100% นะคะ อย่างเช่นถ้าสมมติเรามาซื้อบริการจากเขาแล้ว เราไม่ได้ยอดผู้ติดตามตามที่เขากำหนดไว้นะคะ เราก็สามารถขอเงินคืนจากตรงนี้ได้ค่ะ ก่อนที่อ้ำจะพาทุกคนไปดูนะคะ ว่าวิธีการซื้อผู้ติดตามเนี่ยสามารถซื้อได้ยังไงนะคะ เดี๋ยวอ้ำจะขึ้นรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันก่อนนะคะ ว่าเว็บไซต์หรือว่าแพลตฟอร์ม Fast Bus เนี่ยน่าเชื่อถือค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นรีวิวจากลูกค้านะคะ มาทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ มาให้เพิ่มผู้ติดตาม ไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube Facebook อะไรอย่างเงี้ยคือมีเยอะมากๆเลยนะคะอ้ำก็เอารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันแบบจุกๆค่ะ ถ้าสมมุตินะคะอ้ำจะเปิดสร้างรายได้จาก Twitter นะคะ และผู้ติดตามอ้ำยังมีไม่ถึง 500 นะคะ อ้ำก็จะคลิกมาที่ขีด3ขีดด้านมุมขวาบนนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะอ้ำก็จะคลิกที่ Twitter นะคะ จากนั้นนะคะมันก็จะมีให้เลือกว่าผู้ติดตามยอดไลค์หรือว่ายอดรีทวิตนะคะ อ้ำจะเลือกเป็นยอดผู้ติดตามแล้วกันนะคะ อ้ำจะเลื่อนลงมานี่190 บาทเองเท่านั้นเลยค่ะทุกคน 500 ผู้ติดตามของ Twitter นะคะ ราคาเพียงแค่ 190 บาท ซึ่งอ้ำมองว่าค่อนข้างที่จะถูกเลยนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าดำเนินการทันทีไม่ต้องใช้รหัสผ่านบริการตลอด 24 ชั่วโมงทุกวันนะคะ รวดเร็วและก็ปลอดภัยค่ะ อ้ำก็จะคลิกซื้อเลยนะคะจากนั้นนะคะเขาก็จะให้เรานำลิงก์Twitter ของเราหรือว่าแพลตฟอร์มของเรานะคะ มาใส่ค่ะ เดี๋ยวอ้ำขออนุญาตเอาลิงก์มาใส่แป๊บนึงนะคะ หลังจากที่หยิบใส่ตะกร้าเรียบร้อยแล้วนะคะเขาก็จะเขียนยอดรวมนะคะว่าเท่าไหร่ ซึ่งที่อ้ำเลือกเป็นแพ็กเกจ190 บาท ยอดรวมก็คือ 190 บาทนะคะ ไม่มีเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะคะ ส่วนลดนะคะ ถ้ามีโค้ดก็สามารถใส่ได้นะคะ แต่ว่าถ้าไม่มีอ้ำก็กดเช็คเอาท์เลยนะคะ เขามีบอกด้วยนะคะว่าต้องใช้อีเมลเพื่อติดตามคำสั่งซื้อนะคะ คือเขาแบบค่อนข้างที่จะใส่ใจนะคะ บางทีเราก็อาจจะอยากติดตามคำสั่งซื้อของเราเนาะเขาก็มีช่องทางนี้ขึ้นมาให้เราได้กรอกนะคะ ก็สามารถใส่อีเมลของเราลงไปนะคะ เพื่อติดตามคำสั่งซื้อของเราค่ะ แต่โดยปกตินะคะ คืออ้ำเคยใช้งาน Fast Bus นะคะ อ้ำเพิ่มหรือว่าอ้ำสั่งซื้อปุ๊บนะคะ ผู้ติดตามก็ขึ้นทันทีเลยไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ แต่ว่าถ้าอยากให้รวดเร็วกว่านั้นก็สามารถติดต่อผ่านช่องทาง LINE ได้ เดี๋ยวอ้ำจะขึ้น LINE แอดไว้ให้บนหน้าจอนะคะ หลังจากกดเช็คเอาท์ปุ๊บนะคะ เขาก็จะขึ้น QR code ให้เราได้สแกนชำระเงินนะคะ และชื่อที่ผู้รับโอนนะคะ ก็คือเป็นชื่อบริษัทนะคะ ทุกคนไม่ใช่ชื่อในนามบุคคล เพราะฉะนั้นคือปลอดภัยแน่นอนค่ะ และถึงแม้จะเป็นการสั่งซื้อผู้ติดตามหรือว่าสั่งซื้อยอดวิวต่างๆนะคะ แต่อ้ำขอบอกว่าทุกยอดการสั่งซื้อนะคะ มีผลต่อ account เราแน่นอนนะคะ เพราะว่าทุกคนนะคะล้วนแต่เป็นคนที่มีตัวตนจริงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติหรือว่าชาวไทยทุกคนก็มีตัวตนจริง ๆ ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะได้ยอด engagement จริง ๆ ยอด impression จริง ๆ ค่ะ ก็จบกันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบและก็หวังว่าทุกคนจะไปทำตามกันนะคะ ใครที่อยากลองหาเงินจาก Twitter ก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ ไม่ว่าจะโพสต์เรื่องอะไรนะคะ ก็โพสต์ไปเถอะค่ะ ถ้ามียอดวิวขึ้นมาเราก็ได้เงินนะ ไม่เลือกงานไม่ยากจนนะคะ ถ้าใครนะคะติดปัญหาอะไรยังไง หรือว่าใช้บริการ Fast Bus แล้วอยากรีวิวอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ส่วน Line แอดนะคะอ้ำจะใส่ไว้ที่หน้าคลิปนะคะ ทุกคนสามารถทักเข้าไปสอบถามได้หากมีข้อสอบถามใด ๆนะคะ และก็ลิงก์นะคะ ลิงก์แพลตฟอร์มอ้ำจะใส่ไว้ที่ใต้คลิปนี้สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย